สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการตระเวนโรงพักอีกครั้งนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับภารกิจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจากทั่วประเทศนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราลงไปกันที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นั่นก็คือตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรครับ นี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจการฝึกซ้อมยุทธวิธีตอบโต้กลุ่มก่อความไม่สงบกรณีถูกซุ่มโจมตีของตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาโดยตำรวจพลร่มต้องใช้อาวุธปืนบนรถจักรยานยนต์ให้เกิดความชำนาญเพราะทุกวินาทีในการปฏิบัติหน้าที่คือความเสี่ยงนั่นหมายถึงชีวิต
สถานการณ์ยิงเป็นกรณีที่สมมุติสถานการณ์ขึ้นมาว่า ทีมรปภครูเนี่ยถูกซุ่มโจมตีครับ โดยรูปแบบที่ใช้ก็คือรูปแบบที่ รถสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้แล้วก็อาจจะทำการยิงตอบโต้นะครับ การปฏิบัติ คนแรกซึ่งขับรถเนี่ยเป็นพลขับเนี่ยก็จะขับรถไปตามปกติส่วนคนท้ายคนนั่งซ้อนท้ายก็ทำการยิงทำลายเป้าหมายครับจริงๆแล้วรูปแบบของการต่อต้านเนี่ยมันมีหลายรูปแบบหลักนิยมนะครับถ้ารถสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ ยิงตอบโต้แล้ว ออกนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของทีมนะครับหลังจากนั้นค่อยทำการปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งมีการวางแผนเป็นแผนปานีต อาจจะเป็นการปิดล้อมตรวจค้นเรียกกำลังมาเสริมแล้วก็เข้าเคลียร์พื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับจะปลอดภัยกว่าครับ ต้องฝึกครับคือทางหน่วยคือกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศนะครับจะจัดคณะครูฝึกมาจากทางค่ายนเรศวร มาทำการฝึกให้ เป็นวงรอบการฝึก เป็นทบทวนประจำปีครับเป็นเขาเรียกว่าหลักสูตรจักรยานทางยุทธวิธีครับทางครูฝึกทางผู้บัญชาจากทางค่ายนเรศวรจะ จากคณะครูฝึกมาทำการฝึกให้ครับ
การออกปฏิบัติงานของตำรวจพลร่มในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาจะใช้รถจักรยานยนต์ขนาด 150 ซีซีเป็นหลักเพราะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วในสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชันและสามารถลดการถูกซุ่มโจมตีจากกลุ่มก่อความไม่สงบได้ โดยแต่ละวันตำรวจพลร่มที่นี่จะออกลาดตระเวนเส้นทางในตำบลตลิ่งชันเพื่อคุ้มครองครูและนักเรียนเพื่อให้ความปลอดภัยจากการถูกกลุ่มก่อความไม่สงบลอบทำร้ายซึ่งที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เป็นประจำในพื้นที่ดังกล่าว
ชินแล้วค่ะ เพราะว่าพี่มาอยู่ตรงนี้3 ปี 3 ปีเต็มก็เดือนกันยาวันที่3
ก็เริ่มชินแล้ว
ชินแล้วค่ะ
ยังกลัวอยู่ไหมคะ
ถามว่ากลัวไหม ก็วันๆนะคะ วันๆนิดหน่อย ประมาทไหมก็ไม่ได้ประมาท แต่ถ้าเรากลัวจนทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่ใช่ค่ะนะคะ เพราะว่าหน้าที่ของเราเราต้องมาตรงนี้ แล้ว มันต้องมาแล้วก็ต้องทำ
ค่ะ
นะคะ เป็นหน้าที่ที่ต้องทำมาก
แล้วการมีเจ้าหน้าที่มา
แล้ว
ช่วยรปภเราอย่างนี้นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะทำให้ ครูหรือทั่วๆไปเนี่ยเข้าออกเนี่ยจะได้รู้สึกอุ่นใจ เท่าที่สังเกตตรงนี้มันจะเกิดเหตุบ่อยนะคะ แล้วทางเส้นทางนี่จะ ระดับต่างระดับแล้วก็เป็นเหวเป็นอะไร แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกมันแคบด้วย เป็นหุบเขามันแคบ คือรู้ว่าไม่แน่ใจว่าวันไหนมันต้องเกิด แต่รู้ว่าเราประมาทไม่ได้ไม่ได้ไม่ มัน จะถือว่าชินจนไม่กลัวมันไม่ใช่นะ มันรู้สึกว่า เราต้องอยู่อะ
ตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรเริ่มเข้ามาประจำการในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 หลังชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเหตุรุนแรงจนต้องอพยพออกไปจากพื้นที่และเพิ่งกลับมาอยู่อีกครั้งพร้อมการมาประจำการของตำรวจพลร่ม2กองร้อยคือหน่วยรบพิเศษ4และรบพิเศษ2โดยมีกองกำกับการ1มาดูแล ซึ่งหน่วยรบพิเศษ4ดูแลบ้านตะเอียดตำบลตลิ่งชันเป็นหลัก
เบื้องต้นคือต้องตรวจเส้นทางไปก่อนครับตรวจเส้นทาง เพื่อหาสิ่งบอกเหตุ หาวัตถุต้องสงสัยหาวัตถุระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ดินส่วนมากรูปแบบที่ใช้ในพื้นที่ตรงนี้จะเป็นการฝังใต้ถนนนะครับใต้ท้องถนนแล้วก็ใช้ลากสายข้ามลำน้ำ แล้วก็ใช้ เมื่อก่อนใช้เครื่อง GT 200นะครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ใช้ตรวจด้วยตาเปล่านะครับ ใช้กำลังพล ตรวจจุด ล่อแหลมจุดที่คิดว่าอันตรายนะครับ ทำให้เส้นทางให้ปลอดภัยและอีกชุดหนึ่งก็จะมาคุมเส้นทางไว้ในชุดของชุดประการที่1ก็จะเป็นชุดที่ วิ่ง รอพอขบวนรถของครูครับ ได้ครับต้องทำงานหนักครับกำลังพลทุกนายในพื้นที่ต้องทำงานหนักเพื่อเคลียร์เส้นทางเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยครับ ก่อนอื่นต้องทำพื้นที่ปลอดภัยก่อน ถ้าเราไม่ตรวจพื้นที่ไม่ตรวจเส้นทาง โอกาสที่ ผู้ก่อเหตุรุนแรงจะเข้ามาวางระเบิดเข้ามาซุ่มโจมตีมีสูงครับพี่ซึ่งเป็นนายตำรวจสองท่านครับเสียชีวิตตรงโค้งที่เราผ่านมาเส้นทางนี้ครับ ไม่มีโอกาสสู้ครับกดแล้วก็ เสียชีวิต ถ้าอย่างปืนเนี่ยอาวุธปืนยังมีโอกาสตอบโต้เรายังมีโอกาสสู้ได้ครับ
ที่ผ่านมาตำรวจพลร่มถูกซุ่มโจมตีจากกลุ่มก่อความไม่สงบอยู่บ่อยครั้งและมีหลายนายที่ต้องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่มีทีท่าจะสงบลงพวกเขาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ทุกวันให้ดีที่สุดเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นอกจากภารกิจในการคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรยังมีภารกิจอีกมากมายติดตามได้ช่วงหน้าครับ